คุณศิริวรรณ คัดสันเทีย อายุ 47 ปี ป่วยด้วยโรคเนื้องอกในมดลูก ความดันโลหิตสูง ถุงลมโป่งพอง กระดูกคอเสื่อม ไขมันพอกตับ โรคตับแข็ง คนไข้มีโรคประจำตัวหลายโรค และโรคที่รบกวนชีวิตมากที่สุดก็คือโรคตับ ที่ทำให้คนไข้มีอาการท้องบวม และปวดท้อง จุกเสียดแน่นท้องอยู่ตลอดเวลา เหมือนมีเข็มทิ่มอยู่ข้างใน ท้องบวม ขับถ่ายผิดปกติ ไม่สามารถนอนได้ และต้องตื่นมาตอนกลางคืนบ่อยๆ เพราะอาการปวดท้อง คนไข้ได้ขอความช่วยเหลือมายังดร.แก้มหอม และทางคุณหมอได้รับเคสไว้เพื่อทำการรักษา โดยให้ใช้น้ำมันสกัดกัญชาและยาสมุนไพร ยาพิกัดตีผลา โดยต้มกับน้ำ3 ลิตร ให้ดื่มวันละ2 ลิตร แคปซูลรักษาตับอักเสบ 1 เม็ดก่อนอาหารเช้าเย็น และน้ำมันสกัดจากกัญชา 3 หยดก่อนนอน และปรับโดสขึ้น ขมิ้นชันเพื่อรักษาการจุกเสียดแน่นท้อง หลังจากที่คนไข้ทานยาไปได้สักระยะหนึ่ง อาการปวดท้องและอาการจุกเสียดเริ่มดีขึ้น ต่อมน้ำเหลืองที่รักแร้ทั้งสองข้างได้ยุบลง อาการปวดกระดูกและปวดตัว เริ่มดีขึ้น อาการจุกเสียดแน่นท้องดีขึ้น ปัจจุบันคนไข้ได้รับยารอบที่ 6 อัปเดตอาการล่าสุดเดือนมีนาคม 2567 หลังจากที่ทานยามาได้ 6 รอบ ตั้งแต่สิงหาคมปี 2566 เป็นระยะเวลาทั้งหมด 6 ครั้ง ค่าตับดีขึ้น จากค่าตับที่สูงเกินมาตรฐาน ปัจจุบันค่าตับเดือนพฤศจิกายน ได้ลดลงอยู่ในเกณฑ์ปกติ ค่าไตปกติ อาการปวดท้องจุกเสียดแน่นท้องได้หายไป คนไข้รู้สึกดีขึ้นมากๆ เพราะไม่มีอาการปวดท้องอีกเลย ระบบย่อยอาหารดีขึ้น สุขภาพโดยรวมดีขึ้น เหลือแต่เพียงอาการทางระบบทางเดินหายใจ ซึ่งเป็นรอยโรคเก่าจากวัณโรคและถุงลมโป่งพอง แต่ปัจจุบันดีขึ้นแล้ว แต่ยังคงมีอาการปวดบริเวณคอที่เสื่อม ปัจจุบันได้ลดยาลง เพราะค่าตับปกติ เหลือเพียงแต่น้ำมันสกัดจากกัญชา ที่ใช้วันละ 5-10 หยด เช้าและก่อนนอนตามอาการ คนไข้ฝากกราบขอบพระคุณคุณหมอแก้มหอม และทีมงานทุกท่าน